ควายงามกาฬสินธุ์พี่น้องแม่สาวสายเผือก ฮะโอ้โต สมาข้ามเด้พ่อพันธุ์เด้พี่น้องผมว่าแม่เผือกโอ้พ่อพันธุ์พี่น้องอุ้ยหน้าตาตนโตสวยขนาดพี่น้องรอคักเป็นพ่อพันธุ์เบิ่งแข้งขาหน้าตาเพิ่นเบิ่งแข้งก่อนพี่น้องขาเพิ่น ข้อขาพ่อพันธุ์เพิ่นพี่น้องตนโตขวัญมงคลรอบตัวสุดยอดเลยมาเบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งคักๆกันหน้าคือสวยเด้โอ้พ่อพันธุ์พี่น้องเขาเปิดกว้างดีๆบักพร้าวเพิ่นพี่น้องอ่องข้อเพิ่นสุดยอดพ่อพันธุ์ ยังน้อยๆอยู่เนาะจักเดือนนึง8 เดือนตอนนี้พี่น้องเป็นสายเผือก8 เดือนควายงามเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น8 เดือนมาฟังราคานะเพิ่นบาทนี้ราคา 28,000อุ้ยราคาเนาะ พี่น้องมาเบิ่งควายเผือกงามบ่มีแป้วมีแมงบ่มีบอล บ่มีตำหนิเลยเนาะ บ่มีแป้วมีแมงพี่น้องเบิ่งใสดีเขาแก้วเล็บแก้วพี่น้องเอ้ย ลูกเจ้าบัวขาวไข่มุกขาวโอ้สายไข่มุกขาวพี่น้องเนาะ28เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อ28เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพันสายเผือกสบายเลยรอคักอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลมาเนี่ยแล้วพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพ่อนิดกะมานแล้วพูดอ่ะมื้อนี้คือคักพี่น้องควายขายดีคักพี่น้องเนาะราคาควายวิ่งกระชูดเพิ่นว่าเนาะควายขายดีครับพี่น้องเนาะเหลือบ่หลายเลยพี่น้องข้าวเดียวเหลือบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะควายขายดีคัก ซื้อไปหมดบ่ว่าเล็กบ่ว่าน้อยบ่ว่าจอยขายเบิดได้เบิดเพิ่นว่าพี่น้องเนาะได้ขายกันดีครับมื้อนี้ควายหมดเร็วมากเพิ่นว่าอ่ะมาเบิ่งว่าราคาสิเป็นจังไดค่อยชมมาเบิ่งสายเผือกของห้อยฟางตัวนี้สายเผือกเด้265เพิ่นอยากได้265โอ้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะท้าวเงาะหารอจินหมานเพิ่นได้ไปละ265แปลกเพิ่นได้ไปเท่าใดตัวนี้อ่ะเพิ่นได้ไปแล้วเพิ่นหาซื้อคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งควายชุดนี้เอ้า ควายชุดนี้เป็นจังไดเนาะเหลือจังไดครับ
อย่าจักของไฟจะแล้ว
ของผู้ใดแน่ว่าเพิ่นถือไว้ใส่ของห้อยพ้นตัวใด โอ้ยเบิดแล้วห้อยพ้นขายเบิดแล้วว่าซั่นตัวนี้ เผือกจักบาท
อย่าเขาว่า30,000ฮะ
30,000ซื่อๆบ่30,000ซื่อๆเผือกตัวนี้30,000 3ตัวนี่ <laughs> ห้อยพ้นรับผิดชอบ <laughs> ห้อยพ้นรับผิดชอบ3ตัว30,000 30,000เพิ่นว่า3ตัว30,000เบ้ยมันแม่นอยู่บ่ล่ะหรือห้อยพ้นว่าซื่อๆ30,000แม่นอยู่บ่
ตะตูดอนนี่
ตอนตัวดอนซื่อๆ30,000ได้พี่น้องบาดนี้นั้นแม่ลูกกันบ่ครับนั่น โอ้คนละมาคนละแบบกันอีก ตัวแม่แยกลูกฮู้ราคาเพิ่นบ่ บ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นบ่ฮู้พี่น้องเนาะตัวนี้30,000ซื่อๆตอนนั้นเพิ่นบ่ฮู้ราคาเพิ่นได้แต่แม่สาวเผือกนี่ล่ะเพิ่นว่าบ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทร เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับผมขออนุญาต โอ้เพิ่นกำลังถามอ่ะ
7,000
17,000
หมื่น ให้จักบาท
เพิ่นกำลังต่อรองเบิ่งบรรยากาศการต่อรองพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง ให้เท่าใดนะ ควายแม่สาวหน่อยได้นั่นแม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะ17เพิ่นอยากได้17เพิ่นอยากได้17พี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยมาเบิ่งแม่สาวหน่อยเพิ่นให้เท่าใดนี่ มาเบิ่งเพิ่นสิให้เท่าใดพี่น้องเนาะอ่ะ17เพิ่นอยากได้พี่น้องเนาะ อ่ะ บ่ฮู้เบอร์โทรเพิ่น อ่ะมาเบิ่ง 30,000ตัวนี้น่าจะหมื่นกว่าคือกันพี่น้องเนาะ50,000กว่า <laughs> นี่เจ้าของเพิ่นมาแล้วพี่น้องเจ้าของเพิ่นมาแล้ว บ่ว่าเพิ่นสิสะดวกให้เบอร์โทรบ่มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่นะครับขออนุญาต เบอร์โทร
081
081 383
83 2815
2815พี่น้องควายตัวนี้ 30,000 นะพี่น้องเนาะสายเผือกแม่สาวสายเผือก ตัวนี้17อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม เอาควายผูใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองควายผูอยู่ ควายผูตัวนี้เท่าใดเนาะมาต่อรองเพิ่นมาเบิ่งพี่น้องการต่อรอง จักบาทกว่าควายผูเฮา 40,000เนาะ เพิ่นอยากได้ 40,000 เพิ่นเปิดไว้ 40,000 เป็นบักผูน้อยโตใหญ่เนาะผู้น้อยแต่ว่าโตใหญ่ใหญ่ๆพี่น้องโตประคอข้อไปเข็งใหญ่คัก 40,000 เพิ่นอยากได้พี่น้องเนาะ พูดอ่ะ <laughs> ตัวใหญ่ถ่ายดี 40,000 ซื่อๆเพิ่นอยากได้พี่น้องเนาะเป็นควายสายเนื้อเอาเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ได้พอยังหน่อยๆอยู่แข้งขาดีเนาะแข้งขาดีเบิดพูดอ่ะ ลูกไผก็ เบิ่มพันล้านลูกซ้ายลูกตันดีครับแข้งขาใหญ่ๆพี่น้องแข้งขาใหญ่คักเนาะ <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร อ่ะ 086 264 7190โอเคต่อรองได้ตัวบะคอข้อไปเก่งตัวบักใหญ่ 40,000 เพิ่นจากใดโตใหญ่ได้พี่น้องสูง140บวกลบเลยพี่น้องพูดอ่ะบักใหญ่ควาย2 ปีแล้วเอาเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ได้เลยพี่น้องเนาะ อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะนี่เพิ่นได้ขายแล้ว อ่ะเพิ่นกำลังได้ขายกันดีพี่น้องเนาะโอ้ยเวียดชุดนี่พี่น้องเนาะ เวียดชุดนี่คือมาโพดให้พี่น้องเนาะเวียดชุดนี้ อ่ะเบิ่งพี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางพี่เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เพิ่นสะดวกให้ทายตามบ่มาเบิ่งพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ขายแล้วตัวนี้ ได้ขายเบิดแล้วตัวนี้ แม่นบ่ได้ขายเบิดแล้วบ่ครับนี่อุ้ยโคมละเท่าไหร่ฮึ โคมละจักบาท ฮะ
ผมแล้ว แยกขายนะครับ
โอ้เวียดเอาไปแล้วเอาไปเวียดแล้ว ลูกมันเพิ่นก็เอาไปนำบ่
ลูกมัน
โอ้ลูกแยกต่างหาก โอ้ลูกเพิ่นซื้อต่างหากลูกมันควายหน่อยเพิ่นแยกพี่น้องเวียดเขาบอกควายหน่อยเข้าตาแม่มัน เหลืออยู่ลูกเหลือตาลูกมันพี่น้องนะเหลือตาลูกพอเวียดเขาบอกควายหน่อยเข้าตาควายใหญ่เวียดเอาแม่มันไป เหลือตัวหน่อยเพิ่นแยกไว้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งพี่น้องเนาะ พอแตะมาทักทายพอแตะมึงหันนี้มีคนบอกให้มาโทรขอโทรเบอร์พอแตะไว้
ขายแล้วคือว่าเป็นของเขาก็นำหาอยู่เลย
พอแตะจมอย่างเดียว
บ่เดี๋ยวขายกล้วยขายไปแล้ว
เมื่อแล้ว
ครับ
มานคักบ่
แต่ได้แน่อยู่หมู่นี้เนาะอาสัก
โอเค
ก็คือหมู่นี้ใครแต่แม่ว่า
แน่ซุมื้อขายดีๆเราขายดีๆ ควายน้อยนำ
แต่เก้าโทรดูได้
โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้แน่
086-257-8413 ไปแต่ได้ค่อยน้อย
ควายถือควายงาม
ค่อยงามกว่าถือ โทรมาแต่นั้นมาหาอยู่เพิ่นเป็นพระ นครสวรรค์
โอ้บ่เป็นพระ
ทุ่มหนึ่งเพิ่งมาสมหวังในทะแนว
โอ้ โอ้บ่
เพิ่งมาโดนนานเดียวโอ๊ตมาได้จากโทรมาหาเพิ่นว่า
โอ้ โอ้
จะโทรมาที่บ่จักว่าอาจจะมาเป็นพระเพิ่นว่า
โอเค ว้าย
ข่อยก็บ่จักข่อยก็ขับอยู่
โอ้บ่โอ
เพิ่นว่ามักเว้าม่วนหัวม่วนบ่แต่สมหวังประจำ
้ โอ้ โอเคโอ้ขอบคุณไปหลายๆขอบคุณไปหลายๆนี่เพิ่นเป็นพระเอกช่องนี้เพิ่นว่าพอแต่ได้เป็นพระเอกช่องเฮาโอเค
เป็นพระเอก ช่องนี้บ่ บ่ ว่าจะมาโทรมาหาเพิ่นเป็นพระ
โอ้ บ่โอ้
คู่เพิ่นได้
โอ้บ่
เพิ่นบางดี
โอ้ย
หัวม่วนเพิ่นว่าเนาะ
โอเคโอเค อ่ะขอบคุณหลายๆพอแตะครับผม
ครับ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 
มื้อนี้ควายขายดีเนาะขายดีดีเด้มื้อนี้แม่น
หัวคำ
โอ้บ่โอ้แต่ยามแลง
สี่
เก้าว่าซั่นพูดอ่ะ
ตัว
คันตัวละ100ก็900คันตัวละพันก็9,000 โอ้
เออได้หลายพันอยู่
แห่หมื่น โอเค
แม่น
โอเคมาขออนุญาตควายตัวนี้เพิ่นขออนุญาตครับเปิดจังไดตัวนี้ครับ
30,000 กว่า
33,000จ้ะ
พูด
33,000ตัวนี้เป็นควายผูหน่อยพี่น้องเนาะเป็นควายผูใหญ่โต
ว่าจะบ่เอาว่า
ต้นโตเบิ่งแข้งขาหน้าตาสูงอยู่ประมาณ135บวกลบพี่น้องแข้งขาดีต้นโตดีเบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะถ่ายบางหน้าตัด33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นควายเนื้อนี่พี่น้องสายเนื้อ
เนาะอาจารย์ขายไตเบียดอุบลกับพ่อกล้วยงาม
เพิ่นพี่น้อง ใส่ก่อน
ขายไตเบียดอุบลของบุรุษ สองสีสามสีอยู่หมดเลย
พูดนะพี่น้องเบิ่ง
มาแต่บัตรไฟได้
โอเคเลยอ่ะ เหลือตัวเดียวป่ะครับโอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
ตัวสองตัวน้อย
093
093
668
668
9113
9113เป็นควายงามควายใหญ่
จ้า
ใช่ก่อ
ห้อยสักเมืองว่าปี
โอ้ห้อยสักเมืองว่าปีสารคาม33เปิดไว้แม่นบ่ล่ะฮือโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมต่อรองเอาพี่น้องเนาะต่อรองเอา ยางต่อคือเห็นเพิ่นถือควายหน่อยอยู่ใส่ละโอ้เพิ่นโอ้ตัวนี้เพิ่นซื้อใหม่บ่โอเค อ่ะมาเบิ่งควายงามจาก บัวขาวกาฬสินธุ์เพิ่นพี่น้องเนาะ ควายงามจากกาฬสินธุ์เพิ่นพี่น้องเนาะ สวัสดีครับควายงามกาฬสินธุ์พี่น้องแม่สาวสายเผือก ฮะโอ้โต สมาคามเด้พ่อพันธุ์เด้พี่น้องผมว่าแม่เผือกโอ้พ่อพันธุ์พี่น้องอุ้ยหน้าตาตนโตสวยขนาดพี่น้องรอคักเป็นพ่อพันธุ์เบิ่งแข้งขาหน้าตาเพิ่นเบิ่งแข้งก่อนพี่น้องขาเพิ่น ข้อขาพ่อพันธุ์เพิ่นพี่น้องตนโตขวัญมงคลรอบตัวสุดยอดเลยมาเบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งคักๆกันหน้าคือสวยเด้โอ้พ่อพันธุ์พี่น้องเขาเปิดกว้างดีๆบักพร้าวเพิ่นพี่น้องอ่องข้อเพิ่นสุดยอดพ่อพันธุ์ ยังหน่อยๆอยู่เนาะจักเดือนนึง8 เดือนตอนนี้พี่น้องเป็นสายเผือก8 เดือนควายงามเพิ่นพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น8 เดือนมาฟังราคานะเพิ่นบาทนี้ราคา 28,000อุ้ยราคาเนาะ พี่น้องมาเบิ่งควายเผือกงามบ่มีแป้วมีแมงบ่มีบอล บ่มีตำหนิเลยเนาะ บ่มีแป้วมีแมงพี่น้องเบิ่งใสดีเขาแก้วเล็บแก้วพี่น้องเอ้ย ลูกเจ้าบัวขาวไข่มุกขาวโอ้สายไข่มุกขาวพี่น้องเนาะ28เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อ28เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพันสายเผือกสบายเลยรอคักอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
099
099 157
157 4941
4941เพิ่นได้พอพันสายเผือกอนาคตพ่อพันมาให้พ่อพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้เลยจากบัวขาวกาฬสินธุ์เนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายเมื่อหันเพิ่นได้ควายงามมาบาทโอ้ได้งัวงามบาทมาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นชมหรือเพิ่นเบิ่ง เบิ่ง เปิดราคาเท่าไหร่
ซื้อมันบ่
ซื้อไปเท่าไหร่
ซื้อ8,200ครับ
อุ้ย 8,200 เพิ่นซื้อควายหน่อย ไปเขาคอกเขาฟาร์มกำลังเจ็ด
จะเบิ่งควายเป็นบ่ทายให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
ควาย ฮะ
มันได้ลักษณะบ่เนี่ยผมก็เคยซื้อเทีย
เบอ ควายแม่หรือควายผู้
ไม่แม่ครับ
โอ้แม่สาวหน่อย สีใด
ตาแต้ม
มาเบิงอัตลักษณ์เบิงอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้อง ตาแต้มแจ่มจ้ำ อัตลักษณ์พื้นฐานได้นี่ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อพื้นฐานอ่องข้อ3 เซนโอเคเลยเนาะ ถุงเท้ามีบอเพิ่นว่า มาเบิงถ่ายมันมาเบิงถ่ายมันมาเบิงถ่ายมันพี่น้องเนาะ ถ่ายโอ้ งามพี่น้อง ได้ควายงามควายงามเบิงถ่ายเบิงงามหางงามหางงามพี่น้องเป็นควายแม่สาวหน่อยงามงาม 8,200 เปิดไว้จักหมื่น <laughs> เปิดไว้จักหมื่น
เอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงบื้ยเปิดเอาไปเลี้ยง ถ่ายงามงามเลยควายตัวนี้ถ่ายงามเป็นควายถ่ายงาม เครื่องงามพี่น้องควายงามควายหน่อยงามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ งาม เบิ่งหางเพิ่นงาม เป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้งามงามพี่น้องเนาะเอามันหมานเด้อให้แพ้ให้เพื่อนเพิ่นเอาไปเลี้ยง อย่างต่อพี่น้องเนาะ อันเสลภูมิหรือทวัดก่อนแล้ว
เชียงขวัญครับ
โอ้ยเชียงขวัญเนี่ยเพิ่นจำเพิ่นผิดเชียงขวัญเพิ่นอยู่เชียงขวัญเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นได้ควายงามเพิ่น อ่ะ มาเบิ่งอย่างเดียวห้อยลาดเบิ่งอย่าง ขายไปล่ะ บ่ โอ้อ่ะ พี่น้องมื้อนี้ควายบ่หลายเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งขอกกันแล้วกันอ่ะปิดคลิปกับขอกควาย ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ